ใส่บาตรนะคะมาใส่กับพระโจ้นะคะหน้าวัดแจ้งนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆใส่บาตร พระโจ้ ใส่กับพระโจ้หน้าวัดแจ้ง <laughs> พระโจ้ ดูนะคะพระโจ้ ก่อนมาใส่บาตรวันจันทร์ค่ะวันนี้มีข้าวมันไก่แกงคั่วไก่หน่อไม้ข้าวเปล่าแล้วก็ผัดผักกวางตุ้งอะค่ะ ก็มีทอดมันโอวัลตินค่ะมีขนมครกเตาถ่านค่ะแล้วก็มีขนมหม้อแกงมีถั่วแปบค่ะแล้วก็มี ข้าวเหนียว หมูทอดข้าวเหนียวหมูอะค่ะ ก็มีขนมเจาะหูมีน้ำเปล่ามีข้าวเหนียวเหลืองหน้าสังขยาค่ะ อนุโมทนาบุญร่วมกันเลยนะคะเพื่อนๆไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัยมีกินมีใช้ตลอด มั่งมีสีสุขบุญรักษาค่ะไปค่ะไปใส่กันเลยเพื่อนๆ ที่วันจันทร์ค่ะ หญิงมาถึงเขาน้อยแล้วนะคะใส่บาตรมาเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ถึงเขาน้อยแล้วนะคะ เดินออกกำลังกายวันนี้อากาศดีค่ะเพื่อนๆมีแดดค่ะตอนเช้าแดดอ่อนๆนะคะเพื่อนๆก็โอเคนะคะ อากาศดีค่ะเดินออกกำลังกายอย่างมีความสุขค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มาเดินออกกำลังกายกินลมชมวิวกับพี่หญิงสงขลากันนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะลุย อากาศดีค่ะเพื่อนๆ มีแดดค่ะแดดอ่อน
ทะเลนี้เอ่ยช่างงามหนักหนา
ๆไม่ร้อนมากนะคะ มีลม
คลื่นลมโชยมาหมู่ปลาว่ายดูสวยดี
เขียว ด้วย
สงขลาทะเลงามชื่นชีวี
แต่คลื่นไม่มีแรงนะคะนี่มองมาจากบนเขานะเห็นคลื่นไหมคะเพื่อนๆนั่นน่ะคลื่น
กลิ่นสารพี หอมยวนใจนี้ดังว่า
นี่มองไปจากบนเขานะคะ
ทะเลนี้เอ่ยช่างงามสุด
คลื่นแรงนะเพื่อนๆ ลอย ฟ้างามมาก โอ้โห อาหารตา สดชื่นอย่างแรง มาเที่ยวสงขลาบ้านหญิงกันสิคะเพื่อนๆ มาหลวงแล้วนะคะเพื่อนๆ ถึงกรมหลวงแล้วนะคะ มาเลยอ่ะลูก เต๊ะชนม ชนมเลือดเต้ตัวนี้เฮ้ วิ่งมาเลยวิ่งมารับแม่เลยอะลูก วิ่งมาแล้วเต้ชนม แล้วเต้ชนมลูกแม่ เต้ชนมลูกแม่ เอาแล้วเหรอลูก เต้ชนมลูกแม่ เต้ชนม เต้ชนม แม่ก็ดีใจลูกแม่ก็ดีใจ แม่ก็ดีใจลูก แม่ก็ดีใจลูก แม่ก็ดีใจ ฝนนะ เนี่ยค่ะฝนลงเม็ดเลยฝนตกแรงเลย เตะ เตะขนมลูก ขนมลูก ขนม ขนมลูกไปเข้าไปหลบฝนไปลูกไปเปียกฝนละ ขนมเปียกฝนแล้วลูกไป ไปเตะละเตะไป เตะเตะชอบงับ เตะไม่งับลูก เตะไม่งับนะ แม่จิ๊บ ฝนตกค่ะเพื่อนๆ ลงมาหลบฝนเพื่อนฝนตกซะก่อนค่ะ ฝนตกก่อนค่ะเพื่อนๆ ฝนตกแรงเตะชนมอย่าออกไปลูกอย่าไปโดนฝน ไม่ต้องออกไปโดนฝนนะลูกนะ นี่ค่ะเพื่อนๆ กรมหลวงยามนี้ฝนตกค่ะ ถึงมาติดอยู่ที่กรมหลวงเนี่ยค่ะ เก็บลาเต้ชานม เตะละเตะ ชานมลูกละเตะละเตะ ชานม เตะละเตะชานมชานม ชานมมาลูกมา มาชานมมาลูกแล้วมา มาหาแม่เลยลูกชานมมาหาแม่เลย ชานมมา ชานมมาหาแม่ลูกอู้เปียกฝนอีกแล้วเรา เปียกฝนน่ะ เป็นไหนล่ะเจ้า ตัวไหนลาเต้ตัวไหนชานมเนี่ยแม่ก็จำไม่ได้ เต้ละเต้ มา ลาเต้ชานมแม่กลับก่อนนะแม่ค่อยมาใหม่ฝนตกแล้ว แม่ค่อยมาใหม่ลูก แม่ค่อยมาใหม่ลูกแม่ค่อยมาใหม่ แม่ค่อยมาใหม่นะลูกนะ แม่ค่อยมาใหม่ ฝนตกค่ะเพื่อนๆออกจากกรมหลวงก่อน ตรงนี้วงเวียนนะคะเขาจะตกแต่งเนี่ยเขาเรียกสวนสองทะเลนะคะ หลังหญิง